อือฮึ
ตัดเกรดเลยพี่เตี้ยให้ อันดับให้เกรดเท่าไหร่สำหรับลิเวอร์พูลครับซึ่งตอนนี้อันดับ8 ม
ผมีว่า
9แต้ม
สำหรับลิเวอร์พูลจริงๆอันตรายสุดอะตอนเนี้ย
อืม
อันตรายสุดเพราะว่าเรื่อง โอเคผลงานส่วนหนึ่งใช่แล้วก็ตัวบาดเจ็บอะที่มันมีปัญหาอยู่อะ อันเนี้ยคือส่งสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นห่วง
ครับ
ว่า squad มันเล็กไป
อืม
อ๋อเล็กไปอืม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 ั
squad เล็ก ไปแต่ก็ย งอยู่ในกลุ่มที่พร้อมที่จะขึ้นมาแหละแต่ก็ เหนื่อยกว่าทุกปีเหนื่อยกว่าทุกปี
<laughs> ใช่ ก็ตามซิตี้อยู่9 แต้มแล้วตอนเนี้ย
ก็
<coughs> ไม่ตามที่อยู่ 8แต้ม
ไม่ถ้าถามผมถ้าถามผมทรงนี้นะพี่ทรงนี้นะที่สองก็ไม่ได้นะ อืม
ไม่มีความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะมา
คือมันอย่างนี้ก่อน มันต้องไปคุยว่า มันโอเคอาจจะเป็นระฆังช่วยมันก็ได้
อ่า
เบรกทีมชาติ ทุกคนก็หวังหมดแหละว่าเบรกทีมชาติปุ๊บ ทุกทีมจะไป
จะดี
กลับไปทบทวนถูกป่ะ ไอ ซูน่าอย่างไอ
นูนเยสอะนะ
ดาวินเนี่ย นูเยสเนี่ย
ดาวินอ่ะ
อืม
ผมว่าอันดับแรกอ่ะมันต้องปรับทัศนคติก่อน ผมว่าดูแล้วมันดูยังไม่เป็นเนื้อเดียวกับทางซาร่า
อืม
โหอีกเยอะอะพี่อืมใช่
อันเนี้ยก็ถึงบอกแล้วไงว่ามันมาพร้อมความกดดันไง กดดันปุ๊บสปอตไลท์ส่อง มันไม่
อืม
<laughs>
เคยอ่ะเอาจริงผมบอกเลยบางทีนักบอลไม่เคยเจอกับสปอตไลท์ส่อง ทุกฝีก้าว
เยอะๆ
มันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อย
ขนาดซ้อมในแคมป์ทีมชาติแฟนบอลยังเอาคลิปมาเล่นตลกกันได้เลยอะ โอ้โหน่าสงสารจริงเลยอะ
ก็ถือว่าแล้วมันต้อง
สงสารตัวเองด้วย
คนจะเป็นซุปเปอร์สตาร์มันต้อง
ทำไม
ผ่านจุดตรงนี้ให้ได้
อ่า
สมัยนี้ดราม่ามันเยอะ
อ่ะ ดราม่าเยอะด้วยถ้า
ใช่
อืม
ครับ
คนรับมือกับดราม่าไม่ไหวก็จะเอาให้เกรดเท่าไหร่พี่เตี้ยให้เกรดเท่า
แย่
ฮะ
ไหร่ลิเวอร์พูล
ผมว่าก็ ให้แ
A B C D
ค่ประมาณ B ลบอ่ะ
B ลบนะฮะ
บีลบ
B ลบ B ลบนะฮะ พี่ท็อปนะพี่ท็อปเป็นไงฮะลิเวอร์พูลใน
ไม่ผมมีความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลอ่ะก็อย่างก็เห็นก็คิดเหมือนกันทั้งหมดแหละว่าทีมมันเล็กไปแล้วก็นักเตะเจ็บเยอะ แต่ผมก็คิดรู้สึกว่าเยอร์เก้นคล็อปอาจจะ พยายามที่จะผลักดันทีมขึ้นมาแล้วลิเวอร์พูลอาจจะมาในช่วงท้ายแต่ไม่น่าทัน
อืม
มันก็ น่าจะแรงไปแต่ว่าไม่น่าทัน
ทันคือแชมป์อ่ะนะทันแชมป์อ่ะนะ
อ่า ที่นั่นแหละ
อืม
ไม่น่าทัน แต่ก็ยังเป็นทีมที่อันตรายอยู่
ผม อืมก็ต้องรอวันที่ฟื้นฟอร์มกลับมาให้ได้ก่อน
ครับ
นะแล้วผมมองผมรู้สึกว่าเขาพึ่ง ไม่รู้ดิ ผมว่าเขาพึ่งเตียโก้มากไป
อืม
คือเตียโก้เก่งไหมเก่งพี่เก่งแต่อย่าลืมว่าก่อนที่เตียโก้มาทีมก็เล่นดีเล่นเล่นเล่นดีได้ไง ไม่ต้องมีเตียโก้ไง
อืม
แต่ว่าพอตอนนี้ไม่มีเตียโก้เหมือนจะตาย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แค่นั้นเองคือตอนนี้ได้แชมป์ไม่มีเตียโก้นะ
อืม
เออแต่ตอนนี้ไม่มีเตียโก้นี่เหมือนจะตายกันทั้งทีมทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
<chuckles>
อืม
งงๆเหมือนกันก็ผมว่าท่านเล่นอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอันดับสองเหนื่อยอ่า
ครับ
อืม
ก็ผมให้ C เลยด้วยนะผมให้ C เลย
อืม
ผมให้ C พี่ท็อปให้อะไรครับ
ผมให้บีให้บี
ให้ B นะให้ B นะ
อืม
อันดับถัดไปครับอันดับที่7โค้ชใหม่ด้วยนะครับพี่เตี้ยครับเกรแฮมพอตเตอร์เชลซีอยู่อันดับที่ 7มี10คะแนนเหนือลิเวอร์พูล
โอ้
อ่า
อยู่แต้มหนึ่ง
ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่อะพอตเตอร์
อืม
โอ้
อาจจะไม่เหมาะ
ยังไงพี่ยังไงพี่ขอ
คือผมรู้ว่าพอตเตอร์เก่งในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นประวัติการเรียนโค้ชหรืออะไรต่างๆแต่ว่าทีมเนี้ย
ครับ
มัน ผมไม่แน่ใจว่าเขารับมือไหวหรือเปล่า
อืม
อืม
รับมือกับ
ซุปตาใช่ไหม
อารมณ์กับซูเปอร์สตาร์ อารมณ์ของเจ้าของทีมที่ มีแต่ มุมธุรกิจ
อืม
แล้วก็ตัวผู้เล่นเอง
อ๋อ เฮฟวี่เมทัลเลยนะอืม
มันก็ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ จะ top เหมือนในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา คือมันก็เป็นทรงเดิมไง
ครับ
ทรงเดิม
อืมอืมอืม
ก็ต้องดูว่า ในส่วนของ พอตเตอร์เองมาปรับ attitude ของทีมได้ไหม แท็กติกจะออกมาแบบไหนเพราะว่าเขาเพิ่งมาได้เกมเดียวกับเสมอกับซาบวกใช่ไหม
ใช่ครับเสมอ 1-1
อ่าใช่ครับแชมเปี้ยนลีก
เพราะฉะนั้น
อ่า
มันยังดูอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่า
ยังไม่เห็นนะ
ก็ต้อง ไม่เห็นเพราะว่ามันจะเป็นเงาของทูเคิลอยู่ character ผู้เล่นไม่ได้เปลี่ยน
อืม
อืม
ถูกไหม
ครับ
มันก็เลยทำให้ character ทีมมันไม่ได้เปลี่ยน มันก็ต้องรอดูสักระยะหนึ่งว่า ไอเดียของพอตเตอร์จะไปอยู่ในโสตประสาทของนักเตะได้มากน้อยแค่ไหน
นักบอลได้ไหม เออ
อืม
ก็ต้องรอดู
อืม
แต่ถามว่าจริงๆแล้วเชลซีก็ยังเป็นกลุ่มเดียวกับลิเวอร์พูลแหละ เพราะด้วยความที่ เป็นทีมใหญ่แล้วตอนนี้มันหาจุดเปลี่ยนที่กลับมาเล่นแล้วเสถียรน่ะแค่นั้นแหละสองทีมนี้มันยังหาความเสถียรไม่ได้
อืม
อ่า
คือมันเหมือนดูยิ่ง
ก็ รอรอ
ดูไปปุ๊บ ดูแล้วยังมีความเป็นห่วง มันไม่เหมือนอย่างต้นเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
ไอปีที่ไม่ได้แชมป์อะดูรู้สึกเดี๋ยวก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ปีนี้เริ่ม
อ่าใช่ยังมีอนาคตไงยังมีอนาคต
เดี๋ยวนี้ดูแต่ จะโดดตกอ่ะ
<laughs> ใช่
<laughs>
ไม่พี่ผมว่า นั่นแหละมันมีปัญหาหลายอย่างแล้วกันลิเวอร์พูลเชลซี
อืม
แต่นี่แหละประมาณนี้
ก็มีปัญหาหลายอย่างเชลซีก็มีปัญหาหลายอย่าง
เชลซีผมก็ให้บีลบเหมือนกันเพราะว่ายังคงอยู่ในกลุ่ม แต่ จะกลับมาเมื่อไหร่แค่นั้นแหละ
อ่ะใครจะกลับมาก่อนกันแล้วกันแค่นั้นแหละ เชลซีกับลิเวอร์พูลอ่ะใครจะหันหัวเรือกลับมาสู่เส้นทางการ
<laughs>
ล่า สามแต้มแล้วกันอย่าเพิ่งล่าถ้วยรางวัลเลยเพราะมันยังไกลอยู่
อืม
ครับ
อ่าพี่เตี้ยให้บีลบ
อืม
พี่ท็อปนะครับพี่เชลซีครับพี่ท็อป
ผมให้บีลบเหมือนกันแต่ว่าถึงว่าเชลซีมันพลาดตั้งแต่เข้าตลาดช้าแล้ว แล้วก็มันเคลียร์เรื่องเราวในสโมสรนี่ ได้ช้ามากอะมีแต่ความอึมครึมไปหมดเลยแล้วก็
อืม
ไอ้ฟอร์มการเล่นของทีมก็ หลายๆสัปดาห์ก็เห็นว่าจุดอ่อนมันเต็มไปหมดเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเชลซีตอนนี้ ไอ้
ฮะ
เมนดี้ก็ไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่ชัวร์เหมือนเดิมแล้วนะ ไม่มีใครกลัวมันแล้วว่าตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่รู้เกป้าอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ
เขา โชว์เบอร์โชว์ดันโชว์เบอร์ไปเยอะไปหน่อย
ตอนนี้มันกลับไป มันกลับมาสูสีกันแล้วไงก็
พอ
ส่วน
อืม
ไอกองหน้าก็อย่างอยู่เนี่ยปัญหาก็ยังมีอยู่โอบาก็ไม่รู้ว่าใช่คำตอบสุดท้ายหรือเปล่าแต่ว่า2 สัปดาห์ที่เบรกทีมชาติเนี่ยก็หวังว่าจะช่วยพอตเตอร์ได้
ครับ
ให้มีเวลาเตรียมทีม
อ่า แต่ว่าอย่าลืมนะพี่คนอื่นมันก็เหลือแค่ไม่กี่คนนะที่ยังอยู่ในแคมป์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่มันก็เนี่ยทีม
ใช่
top six เนี่ยมันไปทีมชาติกันหมดอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
อืมอืม
แต่เหลือแค่ไม่กี่คนที่ยังแบบพอให้แบบโค้ชเห็นหน้าอ๋อมึงเขาเล่นเว้น weight อยู่
อืม
วิ่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แล้วเรื่องแท็กติกมันก็ใส่แค่กลุ่มเล็กๆมันก็
ครับ
ไม่น่าจะได้ใส่เท่าไหร่อาจจะแบบแค่พูดคุยกันมากขึ้นหน่อย
ครับ
ผมก็ให้ C เท่าลิเวอร์พูลแล้วกันสำหรับเชลซีนะเพราะว่าผมว่าเชลซีปีนี้จะเหนื่อยด้วย
อืม
ปีนี้เชลซีจะเหนื่อยอย่างที่ผมก็คิดเหมือนพี่เตี้ยนะผมว่าคอตเตอร์เก่ง แต่ด้วยความที่เชลซีมันมีอะไรหลายๆอย่างมากกว่านั้นอ่ะมากกว่านั้นนะครับ
อืม
อ่ะ อันดับขึ้นมาแมนยูครับอันดับที่5มี12คะแนนเล่นไป6นัดครับพี่เตี้ยครับ
ผมว่ากราฟเขาดีขึ้น
ครับ
กราฟเขาดีขึ้นตรงที่ว่าเอาละเทนฮากเนี่ย เริ่มคุมลูกทีมอยู่แล้วไม่มีใครเสียสมาธิเท่าไหร่
อืม
การได้ ทางด้านของแอนโทนีมา มันคือจุด ผมอาจจะบอกมีจุดเปลี่ยนสำคัญนะ จุดเปลี่ยนสำคัญทำให้ เขาไม่ต้องไปฝากความหวังไว้กับ โรนัลโดคนเดียว แรชฟอร์ดคนเดียวซานโชคืออาวุธมันเยอะขึ้นอ่ะ
อืม
อ่าใช่ใช่อันนี้เห็นด้วย
อา วุธที่เข้ามามันเยอะขึ้นแล้ว อีเซนมาทำให้เข้าใจง่ายคาเซเมโร่
อืม
คือผมบอกแล้วไงพอเริ่มมีเห็นตัวแล้วเนี่ยแล้วซีรีส์ที่เขาทำมาเนี่ยในเฉพาะลีกนะไม่ได้เกี่ยวกับยูโรปาลีกยูโรปาลีกผมเชื่อว่าเข้ารอบเลย ค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ดี
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่า แน่นอนฟุตบอล เกมของแมนยูดูดุดันขึ้น
อืม
อืม
ดูแววตาของนักเตะอย่างแรชฟอร์ดอย่างซานโช แล้วมีแอนโทนีเนี่ยไอ้สามคนนี้มันโอ้โหมันเร็วมากมันเป็นนักฟุตบอลที่
อ๋อเร็วทั้งหมดอ่ะครับ
คล่องตัวแล้วก็ยิงประตูได้ก็ถือว่าเป็นเชฟทีมที่ลงตัวบวกกับคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้พ่นพิษอะไรเพิ่มเติม
ครับ
อืม
อืม
มันก็เลยดูสวยขึ้น นะ
อ่าฮะ
ดูสวยขึ้นก็มีโอกาสกลับไปท้าทายได้ แต่ในเดียวกัน ก็อย่างที่บอกว่า มาร์ติเนสเองผมก็ยังคงอยากจะดูเขาอีกว่า มัน
เป็นยังไง
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน
อืมอืมอืม
อืม อืม
มันจะมีแดงเดือดใช่ไหมวันไหนอ่ะที่เขาเจอกัน
อืม
ไม่ไม่ มันจะมี
โอ้นู่นเลยพี่
อาทิตย์นี้มีดาร์บี้แมตช์เลยพี่เจอซิตี้อาทิตย์นี้เจอซิตี้
มีหน้าเลย
แมนยูอะ
เนี่ย เราจะต้องดวล กับฮาแลนด์
อืมจงฮาแลนด์
โอ้ย
น่าดู
อุ้ยซีดเลยซีดเลย
มาก ก็เลยมองว่า
อืม
ถ้ามาร์ติเนส หยุดเอาฮาแลนด์หยุดซิตี้ได้สมมติหยุดซิตี้ได้ผมใช้คำนี้นะหยุดซิตี้ได้นะ ผมก็จะยอมรับเขา มากขึ้น
อืม
ผมยอมรับเลยผมขอให้เขาหยุดซิตี้ให้ได้
ครับ
อ้าวทำไม
อ้าวก็เชียร์ไงบอลจะได้สนุกไงพี่
อ๋อยืมมือคนฆ่าอีกแล้ว
เออ
ให้เกียรติให้เกรดหน่อยให้เกรดหน่อยให้เกรดหน่อย
เออ
บีครับบี
บีนะบีไม่บีลบ
เลย
เป็นบีนะฮะ
ดีขึ้น
ก็คือ
ครับ
พี่ท็อปฮะแมนยู ในมุมของคุณนุชส้นเป็นไงฮะ
ก็ค่อยๆปรับทีมมาเรื่อยมันก็เหมือนกับว่าเขาเข้า เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วเป็นเทนฮากแต่ว่า
ครับ
ผมมองกันว่าตอนนี้เขาเน้นเรื่องเกมรับให้มี ให้มีความนิ่งก่อน
อืม
แต่เห็นว่าเขาสกอร์ถ้าอย่างนี้ว่าไม่ถ้าไม่เจอทีมที่บ้าบุกแบบอาร์เซนอลแบบนั้นก็ยิงได้ไม่เยอะ ก็จะยิงยิงเอาแค่ชนะหรือ เอาแค่ประคองตัวเท่านั้นเองอืมแต่ว่า
อัน
ก็ถือว่าผมว่า แฟนแฟนแมนยูก็ต้องอดทนอ่ะ ตอนนี้อาจจะเล่นไม่สวยหน่อยแต่ว่ามันได้สามแต้มไหม
ครับ
ผมว่าเขาก็โอเคอ่ะเออ นั่นแหละ
นะเกรดพี่เกรดเกรด
ก็ถ้าจากแรกนี่โห อันเนี้ยผมให้บีบวกเลย
อืมเพราะว่ามีความพัฒนาขึ้นเยอะจากตอนแรก
มีการพัฒนาชัดเจนเออ
อืมชัดเจนนะ
ครับ อืม
ของผมก็เหมือนก็นั่นแหละที่คุยกับพี่เตี้ยพี่ท็อปนั่นแหละผมก็มาปฏิปต่อกันผมมองว่า เขา ดีขึ้นชัดเจนเพราะว่าเปลี่ยนจากไม่เล่นสวยแล้วยอมทิ้งตำราของตัวเองทิ้งไป
อืม อืม
ขอเน้นผลก่อนนะครับแล้วก็
ง่าย อืม
แต่ว่าเขายังไม่เจอทั้งทีมรุกและทีมรับของเขาเองยังไม่เจอของแท้ ทีมรับอาจจะเจอของแท้แล้วกับอาร์เซนอลอ่ะอาจเจอของแท้แล้วเจอทีมที่รุกแบบดีๆแล้วแต่ว่าด้วยความที่เขาก็สวนได้ดีไงวันนั้นอ่ะสวนได้ดีก็เลยทำให้เก็บชัยชนะได้อันนี้ก็ต้องให้เครดิต
ใช่ อืม
เทนฮากด้วย นะครับแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นๆที่แบบโอ้โหจากที่อยู่กับใคร
อืม
โค้ชคนสองคนแล้วก็เล่น แบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะพอมาเทนฮากก็
เล่นดี
ผมว่าเล่นดีเล่นดีเล่นดีนะฮะก็แมนยูก็จะเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นกว่าปีที่แล้วชัดเจนแน่นอนนะครับก็ต้องดูว่าจะไปได้ถึงแค่ไหนผมก็ให้
อืม
B นะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ